อยู่ไร่อยู่นาอยู่สวนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ แปลงนี่นะเกี่ยวแล้วแล้ว มัดแล้วแล้วฮื้อแล้วแล้ว พาแม่บ้านมาฮื้อข้าว เก็บข้าวขึ้นรถ อ้อหมักบวบขอบมีแต่ว่ามันไม่มี ดูสิดูสิ อืมแกทิม หมักบวบแล้วแกทิม เสียดายเด้ เก็บพางมันเมื่อใส่อันออมกบเนาะ พางหมักบวบ จวดจวด แม่ตู้ไพ่มันเบิดบ่ เฮาบ่ได้สากไว้ มันล้มไข่แต่ล้มแดดกะ ฮือเขาให้พี่น้อง ไผวางมาซอยนะเด้อ มื้อนี้ได้คนบ่หลาย บ้านน่ะเกี่ยวได้หลายอยู่เนาะ เก็บปวบ ปลูกได้แต่บ่มีผู้กินเนาะ ปลูกไว้ กำลังเป็นหมากน้อย มันแดด เก็บเอาแต่ซ้ำเช้าโฮมซะก่อนเนาะ อากาศดีดี ลมเย็นสบายสบาย มีซาเล้งใส่ รถฮุนไดเข้าบ่ถึงเนาะ จะได้แก้คุณ ขึ้นคอกงัวเก่า สุกน้ำสุกน้ำ มีแต่แม่ยิงเด้อจ้ะ แม่ยิงลาวแข็งแกร่งยิ่งกว่า ทรายได้บ่ แต่ว่าผู้หญิงบ่แข็งแกร่งเด้อ เมื่อวานเนี่ยเกี่ยวข้าวก็แล้วน้ำผู้หญิงนี่ล่ะ แล้วน้ำซุมนี่ล่ะ อันซุมนี้บ่มาเนี่ยกับมือนี่จ้ะ จักจะแล้วหรือบ่เพื่อสิแล้ว จนค่ำจนมืด